แนวโน้มราคาข้าว ข่าวดีกระทรวงพาณิชย์ ราคาข้าวดีกว่าหลายๆปี เทียบราคาข้าวปีนี้ปีที่แล้ว ราคาข้าวในตลาดโลกสูงขึ้น เรามาติดตามข่าวสารสถานการณ์แนวโน้มราคาข้าวกันบ้างนะครับ ในปีนี้นะครับเป็นปีที่คาดการณ์ว่าราคาข้าวจะดีกว่าหลายปีที่ผ่านมา เพราะอุปทานข้าวในตลาดโลกจะน้อยลงนะครับถ้ามาดูราคาข้าวในประเทศไทยเราเทียบตั้งแต่ช่วงนี้นะครับของปีที่แล้วกับในช่วงต้นปีนี้และในช่วงณปัจจุบันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของราคาข้าวนะครับเพิ่มขึ้นจริง เรามาดูตารางเปรียบเทียบราคาข้าวในปีนี้นะครับและราคาข้าวในปีที่แล้วราคาซื้อขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปดูกันได้เลยครับ มาดูชนิดที่หนึ่งนะครับข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจนถึง แปดพัน บาทนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ และในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับราคาซื้อขายจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจนถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตันนะครับ ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นั่นเองครับ และในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับราคาซื้อขายจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับจนถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตันนั่นเองครับ สำหรับชนิดที่สองนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับราคาซื้อขายจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันนั่นเองครับ และในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนั่นเองครับ สำหรับชนิดที่สามนะครับ ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน และในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตัน สำหรับในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนั่นเองครับ สำหรับชนิดที่สี่นะครับ ข้าวสารหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับจนถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับจนถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน และในช่วงเดียวกันนะครับ ล่าสุดในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาซื้อขายณปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทจนถึง สามหมื่นห้าร้อย บาทนั่นเองครับ สำหรับข้อมูลเทียบราคาข้าวในปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางสมาคมโรงสีข้าวไทยด้วยนะครับ ที่ได้จัดทำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกัน ในปีที่ดูเหมือนจะเป็นปีที่ดีนะครับสำหรับชาวนา แต่ด้วยความที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงนะครับในเรื่องของฝนฟ้าอากาศ ในปีนี้นะครับก็ยังคงเป็นอีกปีนะครับที่ชาวนายังไม่สามารถยิ้มได้ เพราะในหลายพื้นที่นะครับต้องเผชิญกับภัยแล้ง ขณะที่หลายพื้นที่นะครับก็ยังเจอกับภัยน้ำท่วม และยังมีปัจจัยลบในด้านอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของการผลิต ต้นทุนราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นนะครับ ตามรายงานสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรนะครับ ของทางกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ นับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา เกษตรกรชาวนานะครับได้รับผลกระทบในด้านของเกษตรจากภัยแล้ง และยังมีภัยน้ำท่วมหลายระลอกด้วยกันนะครับ ในส่วนของการใช้ดาวเทียมนะครับ เพื่อติดตามสถานการณ์ภัยน้ำท่วม เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พบพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับจำนวน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไร่ ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับทำให้พื้นที่นาข้าวนะครับได้รับผลกระทบไปแล้วอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ไร่นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ